ใหม่หลายท่านหลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีชุดประยุทธ์ 3 เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนรับตำแหน่งล่าสุดวันนี้รัฐมนตรีใหม่หลายคนนั้นก็เดินทางเข้ากระทรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเริ่มทำงานวันแรกกันอย่างคึกคักเลยครับ เริ่มกันที่กระทรวงการคลังนะครับนายอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง 6 จุดและพูดคุยกับผู้บริหารกระทรวงก่อนที่จะเตรียมมอบนโยบายในวันพุธนี้ครับ 26 สิงหาคม ส่วนทางด้านของพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเข้าสักการะศาลพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอาคาร Energy Complex หรือ ENCO โดยมีผู้บริหารกระทรวงและพนักงานให้การต้อนรับพร้อมกับเผยครับว่าช่วงบ่ายวันนี้จะให้สัมภาษณ์หลังการประชุมกับข้าราชการซึ่งจะมีการรับฟังรายงานสรุปและมอบนโยบาย ส่วนทางด้านของพลเอกสิริชัย ดิษฐกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเข้าสักการะพระพุทธชินราชพระภูมิชัยมงคลท้าวมหาพรหมเทวฤทธิ์ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงก่อนถือฤกษ์ 9:09 น.ครับสักการะพระพุทธรูปภายในห้องทำงานและลงนามเอกสารเข้ารับตำแหน่งจากนั้นกล่าวเพียงสั้นๆก่อนเข้าประชุมว่าพร้อมสานต่อนโยบายของรัฐมนตรีท่านเก่า ทางด้านของนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถือฤกษ์ดี 9 นาฬิกาครับเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงก่อนขึ้นห้องทำงานชั้น 4 อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงนามหนังสือเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากข้าราชการในสังกัด ส่วนเวลา 9:30 น.ครับนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอซีที นำข้าราชการและผู้บริหารสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงระบุว่าพร้อมร่วมงานกับผู้บริหารทุกคนและไม่หนักใจที่ต้องเข้ามาทำงานในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญของกระทรวง ไอซีที ย้ำว่าตั้งใจเข้ามาช่วยทำงานอย่างเต็มที่ ขณะที่รัฐมนตรีซึ่งถูกปรับเปลี่ยนกระทรวงครับอาทิพลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ได้เดินทางเข้าสักการะพระพุทธสยามภูพระประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและพระภูมิก่อนกล่าวขอบคุณผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงเพื่ออำลาตำแหน่งเดิมไปรับตำแหน่งใหม่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยมีข้าราชการมาเข้าร่วมมอบดอกไม้เป็นจำนวนมากครับ